อยู่นี้
โอ้บ้านเราอยู่พี่ติ
ในความฝันอันเราเนรมิตให้เห็น
โอ
เราพามาเบิ่งในความฝัน
้ ครับ
เราว่าเฮียนเราอยู่นี่เราว่า
โอ้ นี่ต้นใหญ่เนี่ยนะ
มีต้นม่วงแล้วก็ต้นข้อกอดกันนี่
เกาะกันอยู่ติ
กอดกันไว้ผมบ่ให้ไปทั้งไหน
โอ้เกาะกันด้วยอู้บ่ให้ไป
กกข้อ
อยากได้เลขเด็ด ต้องขุมทรัพย์พญานาค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ แอดมาไหว้ ปู่นะครับในโบสถ์นะครับ ไหว้ พระในโบสถ์พระที่ โบสถ์ที่ ปู่นะครับปู่ทองมานะครับปู่ทองมาเนาะท่านสร้าง
อัน ปูท้องมาเป็นผู้เนรมิตให้ มีสวงมีลาภจังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าปูอยู่ในนี่ชื่อปูไล่ปูเล่า
ปู่หลายปู่ร่อง
ปูไล่
อ๋อ แต่ปู่ทองมานี่เพิ่นก็เนรมิตบอกเลขจนสร้างโบสถ์จนเสร็จ
สร้างโบสถ์แล้ว
นะครับสร้างโบสถ์จนเสร็จโบสถ์ใหญ่นะครับสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดู พ่อจ้ำพาไปดูอะไรนะ
ไปดู แบบว่าเป็นเฮียนของเราจังซี่นะ
โอ้เห็นของเรา
แต่ว่าบ่มีเฮียนคือเฮาเฮ็ดให้เพิ่นนี่คือว่าเพิ่นเอิ้นเฮียนเรา
โอ้
กกไม้ใหญ่นะ ต้นไม้ใหญ่
อ่ะคุณพ่อถือไม้ดีกว่า เสียงจะได้ชัดๆไปในถุงเสื้อกันเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปดู เฮือนของเราเฮือนของ ปูทองมาเนาะ โอ้
บ่อันนี้เป็นปูผาขาว
ปูปลาขาว
ปูผาขาว
โอ้
เป็นบ้านปูผาขาว
บ้านปูปลาขาวปูจิปลาขาว จะมีคนใดมาถ่ายถ้ำบ่ปูนี่
นี่ก็
มีอยู่บ่อ๋อ
นี่พวกกัน
อ๋อทีมงานนี่อยู่พี่เนาะ
พวกกันพวกที่ห้าพระรวยนะ
อืม
ท่านมาขายอยู่
ครับอ๋อ
นี่เราว่า บ้านเราอยู่นี้
โอ้บ้านเราอยู่พี่ติ
ในความฝันอันเราเนรมิตให้เห็น
โอ
เราพามาเบิ่งในความฝัน
้ ครับ
เราว่าเฮียนเราอยู่นี่เราว่า
โอ้ นี่ต้นใหญ่เนี่ยนะ
มีต้นม่วงแล้วก็ต้นข้อกอดกันนี่
เกาะกันอยู่ติ
กอดกันไว้ผมบ่ให้ไปทั้งไหน
โอ้ เกาะกันด้วยอู้บ่ให้ไป
กกข้อกอดกกม่วงไว้ นี่เด้
อืม
งานนี่กอดแล้วพี่งานนั้นกอดให้หุ่นเปียกอยู่นี่
อุ้ย
กอดกันไว้
ดูเหมือนกับต้นเดียวต้นนี่บ่แม่น
สองต้น
สองต้น
อันนี้ต้นม่วง
ต้นม่วง
อันนี้ต้นข้อ
ต้นข้อ
แต่ว่าต้นข้อนี่เป็นผู้กอดแล้วไว้
เอ้าคือบ่แม่นต้นเดียวบ่ปู่นี่
บ่
โอ้สาธุขอ
สองต้นนี้น้ำกัน
สองต้นอยู่นำกัน โอ้ คือแปลกแต่
เปียกนี่ว่ากงไม้กอดกัน
ต้นไม้กอดกัน
กอดรัดไป
ต้องดูให้ดีข้างบนเนาะปู่เนาะ โอ้ยเนี่ย ข้างหลังก็มีสระ
มีสนามสวัสดนี่ล่ะ
มี สระวัดอ๋อ แต่ ปู่ชีปะขาว
ป
เพิ่นู
ที่ผาขาวเราอยู่นี้
อยู่นี่
อยู่นี่
อ๋อ โอ้ บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเนาะบ่เคยเห็นได้เนี่ย
กอดกันไว้ยังไง
กดกันไว้เนาะ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อลูกหลานขอถ่ายภาพจากหน่อยเด้อ ต้นข้อกับต้นม่วง
ต้นข้อกับต้นม่วง
ม่วงอย่างกันเนี่ยม่วง
มันเป็นบักม่วงอย่างม่วงค่ำบ่เขาเอิ้นม่วงค่ำ
ม่วงค่ำ คือ เกิดขึ้นเองบ่
เกิดขึ้นมาแต่พุ่นน่ะแต่เกิดขึ้นมาก็เห็นรถจังซี่นะ
พ่อ เห็นโลดเลยยังไม่รู้เกิดมาตอนไหนเนาะ
พอใจเย็นนี่พ่อก็ได้67ปีแล้วเนาะ
คุณพ่อ67แล้ว อ๋อคุณพ่อจำ67ก็เห็นเลยแหละ
เกิดขึ้นมาก็เห็นรถแต่น้อยเข้าไป
อ๋อแล้วเป็นยังไงคุณพ่อก็ตอนจะเห็นที่ว่าทำไมปู่ชีปะขาวอยู่นี่คือ
อัน
ท่านนิมิตหรือจะไหน
ฝั นเห็นเราพามาเบิ่งมาสิพาไปเบิ่งเฮียนเราว่า
ท่านฝันเห็น
ฝันบัดนี้เราก็พามาเบิ่งนี่ล่ะเฮียนอยู่นี่ล่ะเราว่า
อ๋อ
แต่ว่ามันบ่เป็นเฮียนบัดแต่ว่าในความฝันมันบ่เป็นกงไม้นี่
เป็นอย่างครับ
เป็นบ้านหลังบักใหญ่
เป็นบ้านหลังบักใหญ่เลย ครับ
เป็นบ้านหลังงามสีดำตรงหมดน่ะ
อ๋อ
ในความฝัน เราพาย่างมาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าเฮาเห็นมันเป็นต้นไม้บัดมันบ่ เป็นต้นไม้ แต่ว่าในความฝันบ่เป็นต้นไม้เป็นบ้านเป็นเฮียน
เป็นบ้าน แล้วก็มาก็แปลกด้วยเนาะคุณพ่อเนาะแปลกทุกอย่างเลยเนี่ย แต่ลักษณะดิน จอมปลวกหรือรูหรืออะไรเนี่ยเหมือนกับ คล้ายๆแถวถ้าหลวงปู่สวงอยู่ถ้าหลวงปู่สวงจะเป็นแบบนี้แหละ ด้านล่างก็จะเป็นดินโล่งๆแล้วก็จะมีคล้ายๆจอมปลวกเนาะ โล่งๆอ๋อแสดงว่าคุณพ่อเกิดมา67คุณพ่อ
เป็นดิน 67ปีแล้วก็เกิดมาก็เห็นจังซี่รถจังซี่
เห็นจังซี่โลด
เห็นเลย
โอ้ เกาะกันต้นม่วงต้น
โดนแล้วก็ง่วงเนาะ
ครับ เพิ่นบอก ในความฝันว่าไงบ้างคุณพ่อว่าให้ดูแลหรือให้อะไรไหมครับ
ก็ เพิ่นก็ว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นก็จังว่าได้บูรณะอุปถากอยู่นี่ล่ะ
ครับโอ้สร้างวัดอยู่พี่
เป็น
ครับเดี๋ยว
เฮ็ดคันเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่คือเพิ่นสิมา เข้าในร่างรถ
อ๋อ
สร้างหยังก็สร้างเฮ็ดสร้างในวัดในว่าในดอนปู่ก็สร้าง เพิ่นสิเข้ามาประทับร่างแล้วเพิ่นก็สิบอกคนจังซี่นะ
อ๋อประทับร่างปู่นะ
คือว่าเฮ็ดนั่นอันนี้ให้นี่เด้อจังซี่นะ คือจังเฮ็ดน้ำบ่ออันขุดสร้างนี่อยู่
ครับ
ก็ปู่เขามาประทับร่างว่าต้องไปเฮ็ดให้พ่อจังซี่นะ จังไปเฮ็ดให้ก็จังว่าได้เฮ็ดนั่นล่ะ
อืม
บ่แม่นเฮาสิมาเฮ็ดบ่ดิเฮ็ดน้ำบ่อน้ำสร้างนี่
โอ้ต้องปู่บอก
ต้องตามคำสั่งเรา ตามคำสั่งปู่ ปกติ คันเราสิบ่เฮ็ดเราสิบ่ ให้ว่าอยู่ไปซื่อๆเพราะว่า เฮ็ดโบสถ์ก็ฉลองแล้วแล้วว่า ก็มาห่างกันโดนเติบที่
มาบอกอีกรอบ
จังได้มาเฮ็ดน้ำสร้างอีก
อืม
เพราะว่างดมาหลายเติบแล้วงดมา 4-5 ปีแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็ปี63เนาะ
ปี63
4-5 ปีแล้ว จากฉลองโบสถ์มานี่
แต่คุณพ่อแต่ก่อน คือตอนสร้างโบสถ์นี่ก็คือ ปู่ให้ก็คือให้เลขเลยโดย
ให้เรียก
ชัดๆเลย 16งวด
เลย
แต่ตอนนี้ก็คือให้เลขอีกแต่ปู่อยากสร้างอะไรนะสร้างบ่อสร้าง
ก็เฮ็ดศาลาเรานี่ศาลาอยู่ดอนปู่บ้านปู่
เฮ็ด โอโอ้โดนปูตาเออ
ก็มาเฮ็ด อันนี้
เฮ็ดสไลด์เสร็จ
เฮ็ดน้ำบ่อก็เราก็บอกเฮ็ดศาลาอีกมันหัวนี่ศาลาอยู่ในวัดนี่
อ๋อ
ก็เฮ็ดให้เรานี่ล่ะ3อย่าง
เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็บอก แล้วปู่ชีปะขาวเคยเข้าพ่อเหมือนกันบ่เข้าประทับร่างพ่อเหมือนกันไหมฮะ
ก็ ให้ว่าหาลางเที่ยเราวางสินี่ ปู่ปะขาวกับปู่ตา เป็นคนคนเดียวกันแล้วว่า
คนเดียวกันติ
คนเดียวกันจักสิแม่นบ่แม่นอันนี้ฮะคือเราตอนเรามาเข้าในร่างเราบอกคนนะ
อืม
มาเข้าร่าง หาลางคนก็เอิ้นปู่ปะขาวหาลางคนก็เอิ้นปู่ตา
ปู่ตา
ปู่ตาปู่ปะขาวจังซี่ล่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นปู่ทองมาหรื
นั่นล่ะจักสิแม่นปู่ได้แท้งว่ะ
อเพิ่นมีรายชื่อบ่
รายชื่อเพิ่นก็มีปู่ทองมา อันอยู่ในโบสถ์นี่นั่นก็ปู่ลาย
ปู่ไล่
ปู่ชีปะขาวอันนี้ปู่ชีปะขาว แต่ว่าเฮาก็มองบ่เห็นเนาะเพราะว่าเวลาเราเข้ามาเฮาเป็นตัวของเพิ่นเรื่องสินะ
เวลาเขามาเราก็บ่รู้ตัวว่าผู้ใด
เวลาเรามาประทับร่าง คือเป็นตัวของเราเลย จังว่ามันจอยมันล้าลงจน
จอยจนลาลงเลยนะ
เมียล้าลง
เมื่อยลาลงอ๋อ
แต่ว่าไข่ล่ะเพิ่นก็เตียงผ้าเตียงหยัง
แต่ง
เมื่อวานนี่เอาดอกบัวขาวไปถวายเมื่อวานนี่คือวันพระ300ดอกเมื่อวานนี่
300ดอก
เพิ่นพาเฮ็ดให้พอจำจังซี่นะ
โอ
ไป้คำชะโนดไปพระนาไห้พระนาไห้ก็เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ดิเคยได้ยินบ่
โอ้ เคยไปเคยได้ยินอยู่คุณพ่อ
วัดพระนาไห้
โอ้ไปขอที่คำชะโนดด้วยคุณพ่อ
ไปคำชะโนดเมื่อวานเนี่ยเพิ่นพาเขาไป
อืม
อันแม่ล่างแม่นี่ล่ะแม่ย่าปทุมมาพาไป
อืม
คือเขาไปในหัน คนยกมือไหว้แล้วว่า
แม่นบ่
ผู้พาไปบ้าน
โอ้
บ่ได้จองคิวยาก เพิ่นหลีกทางให้เลยบ้านไปบ้านไปนำกัน4คน
บ่ได้จองคิวยาก อ๋อ
คือว่าไปกับย่าปทุมมาบ้าน
ไปกับยาถูกมาแต่ว่าเห็นเพิ่นบอกว่าคุณพ่อได้เลขเหมือนกันบ่อยู่นู่น
ได้เลขมันก็แนวพอกับบ่ซื้อเลขเนาะ
แต่เพิ่นบอก FC ได้บ่พอเพิ่นได้ช่วยสร้างนี่
ก็คือ เรียกอยู่ปากพญานาคคือเขาฝันเด็กน้อยอยู่ในบ้านฝัน
ฝันว่าจะไหนพ่อ
ว่าอัน ปู่ตาเขาไปบอก ฝันว่าปู่ตาเขาไปบอก มันเขาก็เลยออกมาเบิ่งก็เห็นเรียกอยู่หั่นละ
อ๋อ
ก็ ตัวเขาเห็นล่ะที่
ก็ตัวนี้บอกคุณพ่อตัวนี้บอกตัวเดียวกันเนี่ยเนาะ
โอ้แม่นตัวนี้ล่ะ
58นี่นะ
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้นะ
แม่นตัวนี้ล่ะที่
ฝันว่าเด็กน้อย เขาไปบอกแล้วมาเบิ่งในปาก
มาเบิ่งในปากฝันว่าปู่ไปบอกว่าเรียกอยู่หันเด้อจังซี่นะ
ในปากพญานาค อ๋อมันเบิ่งก็เห็นนี่ดี
มาเบิ่งก็เห็นตามความฝันจังซี่ล่ะ
แล้วก็ คุณพ่อไปที่คำชะโนดก็จะเห็นเหมือนกัน
ไปคำชะโนดเมื่อวาน
เห็น
จำเพิ่นก็มาให้เบิ่งเพราะเขาเจ้ารำบวงสรวงบ่
ครับ
ไปกับแม่ปทุมมาบ้านจำเพิ่นก็มาให้เบิ่งกับตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน58นี่นะ
58
อ๋อขอบคุณคุณพ่อมากเด้อเนี่ยพา
เรียกคำชะโนดเขาอ่านหมดแล้ว
อันมาแล้ว เลขนี้นะ
เรียกตัวนี้
เลขตัวนี้อันมาแล้วโอ
อ่านหมดแล้ว
้ ลอตเตอรี่นะซื้อทันบ่คุณผู้ชมนะครับ
มันมาเข้าตัวเดียวกันบัดนี้
เข้าตัวเดียวกันอีกโอ้
ไม่กรอบ แล้วพ่อบ่ซื้อดอกว่าก็ให้เขาเจ้าได้กันแล้ว เพราะว่าบ่อยากกันนั่น
ครับ
เพิ่นได้ก็ดีใจแล้ว
ผู้ใดมากก็มาหาพ่อจ้ำได้เด้อนะครับที่ดอนปูตานะครับเจอพ่อจ้ำอยู่ที่แหละครับ
มาสร้างนี่ล่ะคันบ่เห็นอยู่อันดอนปู่ก็อยู่ในวัด
อยู่ในวัดนะครับสองที่เนาะ
เพราะว่ามันเป็นของคนเดียวกันจังซี่นะ
ครับ กับปู่ชีปะขาวปู่ทองมานะครับกับประทับร่างเพื่อนบ่อยนะครับเอสเองก็เคยเจออยู่นะครับเพื่อนเข้ามา
ที่เพิ่นบ่เข้ามาอยู่นี่5-6มื้อแล้ว
เวลาเพื่อน
แต่ว่ามื้อ มาบวงสรวงอยู่วัดเขามาอยู่นี่
มาบ่
มาประทับร่าง ที่แรกบอกเราอยู่จุดใหญ่เราเบิดซ่องหนึง
อืม
บอกว่าปู่เอ้ยพ่อเอ้ยอย่ามาเข้าในร่างเด้อ เพราะว่ากับแม่ ย่าปทุมมาล่ะเอาคนมาแต่พุ่นนี่เอาแต่นั่งรำมาแต่คำชะโนดพุ่นนี่มาบวงสรวงนี่
อ๋อ ครับ
มาบวงสรวงอยู่มื้อสิลงสร้างเฮ็ดสร้างทำพิธี
ครับ
บาดนี้ มันเฮ็ดบ่ถูกจังไดบ่เขาเลยมาประทับร่างบัด เขาบอกให้ไต่เทียนอ้อมหมดอ้อมสร้าง
โอ้
เอาขันหาขันเปลี่ยนไม่กูแล้วว่าเขาห้องบอก ไล่เขาไต่เทียนอ้อมสร้างหมดมื้อนั้น
มื้อนั้นนะ
คนตกตะลึงเบิดคือกันล่ะ
โอ้
เอาขันหาขันเปลี่ยนให้กูอยู่นี่ว่าซั่นเขาเจ้าก็เลียนตาซีตาสั้น
เพิ่นก็ต้องทำพิธี ถูกต้องเลยเนาะขันห้าขันแปดบูชาครูเหมือนกันนะเพิ่นก็มีครูคือกันน่ะเนาะ
แม่น จังซั่นตั่ว
โอ้บ่แม่นแต่ ธรรมดาเล่านะเพิ่นก็มีครูคือกันน่ะเนาะ ให้มีขันห้าขันแปด
เราก็ใส่เทียนเมิดอ้อมสร้าง
สาธุ โอ
ใส่น้ำปากสร้างอ้อมเมิดเลยเนี่ย
้ ปากสั่ง
เอาปากสร้าง
อืมทำเสร็จแล้วแล้วคุณพ่อ บ่อน้ำนี่ก็จะเอาเห็นอย่างต่ออีกก็คือ
คือสิเฮ็ดเป็นหม่องแหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยว
มาจากดอนปูแล้วก็สิมาเบิ่งน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์
ครับ
สิเฮ็ดเป็นน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์
น้ำบ่อที่ไหลมาจาก
เพราะว่า
คำชะโนดเลยตัวนี้
เพิ่นเป็นสายเดียวกับปู่คำชะโนด
ปู่คำชะโนด
ปู่คำชะโนดย่าปทุมมาเป็นสายเดียวกัน
สายเดียวกัน
คือว่ามือบวงสรวงเพิ่นก็มาพี่เบิดดิ
มาไม่หมดเลย
ปู่คำชะโนดมาพี่ดิ ปู่ที่โทรมาอยู่พี่มื้อ
อืม สังเกตดูเจาะไปข้างล่างน้ำก็จะมาจากนู่นเนาะไหลออกมาเห็น
เป็นสายเดียวกัน
เป็นสายเดียวกันอ๋อ
เสี่ยวดุลเดียดผู้นี้ล่ะผู้เสียมดำ
นี่นะ
ที่เพิ่นขี่มาเฮ็ดมา เพิ่นผู้พานำทาง
โอ้ ผ่านนำทางอ๋อ
พาเฮ็ดพาหยัง
แม่นบ่
แม่นผู้นี้ล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเราบ่อยากปรากฏตัวซื่อ
ว่าเราคุยได้ว่าเราบ่
คุยได้เรียกเพิ่น
เออ
คุยได้อยู่
อืมเอาเราคุยกับเราจักหน่อยได้บ่นี่
ถามเราเบิ่งว่า
ต้องพอเรียกมาคุยถึงจะกล้าคุย <laughs> เพิ่นบ่รู้นะพอให้คุยได้บ่
บ่นั่นค่อยคุยกับเราก็ได้เพิ่น
ชื่อหยังนะบ่
อดุลเดช
อดุลเดช
อำนาจดีแจ่มใส
โอ้สาธุสาธุเพิ่นถูกเลขแม่นบ่
เพิ่นถือเรียกแล้วเพิ่นเป็น เกี่ยวกับกองทุนเราคุ้มหาจังหวัดนี้
แน่นอ๋อสา
เกี่ยวกับกองทุน
อืมสาธุสา
เงินล้าน
อ๋อ
เราก็สิลง ยังพรรคอนาคตใหม่ล่ะเราลงแล้วมันขาด